บ้านเช่าผีสิง ย่านบางพลี บ้านที่ผมเคยเช่าอยู่ มักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ด้วยราคาที่ถูกและอยู่ใกล้ๆกับโรงงานย่านบางพลี ผมเลยต้องทนอยู่ เจอเบาๆบ่อยๆก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเปิดได้เอง เสียงของตกหน้าห้องทุกคืน แต่ก็ไม่มีอะไรวางอยู่ตรงนั้น หนักขึ้นมาหน่อย ก็มีผีมาเข้าฝันบอกว่ากูหิว ทำบุญให้กูหน่อย ประตูห้องน้ำล็อกเอง เห็นเป็นผีหญิงแก่เดินทะลุประตู เดินเข้าไปในกำแพง แต่ที่หนักสุดๆจนผมทนไม่ไหว ผมเหมือนถูกพลังงานอะไรบางอย่าง ผลักให้ตกจากบันไดบ้านชั้นสอง ความรู้สึกมันคือการถูกผลักจากสิ่งที่มองไม่เห็น รอบแรกก็คิดว่าเราคงเหนื่อยนี่แหละ ไม่มีอะไร แต่พอรอบสอง ผีผลักแน่ๆ ผมย้ายออกเลยครับ